บ้านเอื้ออาทรหัวหิน 3 ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษม ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งปัจจุบันมีประชากรอาศัยมากกว่า 1,008 ห้อง โดยส่วนใหญ่จะมีนักศึกษาพักอาศัย และมีนิติบุคคลอาคารชุดบ้านเอื้ออาทรหัวหิน 3 เป็นผู้บริหารจัดการทางด้านสาธารณูปโภค และสาธารณูปการ สวัสดีครับ พวกผมรักกับยม วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาบอกถึงกฎระเบียบการพักอาศัย และแนวทางการปฏิบัติในบ้านเอื้ออาทรหัวหิน 3 พร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ห้ามมียาเสพติด ห้ามผู้พักอาศัยทำการซื้อขายยาเสพติด หรือทำสิ่งผิดกฎหมาย 2. ห้ามเจาะผนังพื้น เพดาน ซึ่งเป็นโครงสร้างของอาคาร เพราะจะทำให้เกิดอันตรายต่อโครงสร้างของอาคารระบบไฟฟ้า ระบบประปา และระบบสุขาภิบาลโดยรวมของอาคารหลังนั้น ข้อที่ 3 ห้ามทิ้งขยะ ผ้าอนามัย หรือเศษวัสดุต่างๆ ในชักโครกและท่อระบายน้ำ เพราะจะทำให้เกิดการอุดตัน ไม่เฉพาะในห้องท่าน แต่มีผลกระทบต่อเพื่อนบ้านของท่านด้วย ข้อที่ 4 ห้ามส่งเสียงดัง รบกวนผู้อื่น ข้อที่ 5 ห้ามทำการค้าหรือประกอบธุรกิจส่วนตัวในห้องพักอาศัย ข้อที่ 6 ห้ามเลี้ยงสัตว์ที่สร้างความเดือดร้อนและเป็นอันตรายต่อผู้อื่น เช่น สุนัขแมว ซึ่งมักจะถ่ายไม่เป็นที่ และส่งเสียงรบกวนผู้อื่น หากฝ่าฝืนจะมีค่าปรับวันละ 1,000 บาท ข้อที่ 7 ห้ามใช้เตาถ่าน หรือฟืนในการประกอบอาหาร เพราะจะทำให้มีควันไฟไปรบกวนผู้อื่น ข้อที่ 8 ห้ามวางรองเท้าสิ่งของหน้าห้องพัก เพราะจะทำให้ทางเดินซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ขาดความเป็นระเบียบไม่สวยงาม ข้อที่ 9 ห้ามวางกระถางต้นไม้บนราวระเบียง หรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ บนราวระเบียง เพราะจะทำให้ร่วงหล่นลงมาเป็นอันตรายต่อผู้อื่น ข้อที่ 10 ห้ามขีด เขียน บริเวณผนังกำแพง หรือบริเวณพื้นที่ส่วนกลาง ซึ่งจะทำให้เกิดความสกปรก และมีสภาพแวดล้อมไม่สวยงาม ข้อที่ 11 ห้ามทำราวตากผ้า ตากยื่นออกมานอกห้องชุด และไม่นำผ้าไปตากบริเวณพื้นที่ส่วนกลาง จะทำให้สภาพแวดล้อมอาคารไม่เป็นระเบียบ ข้อที่ 12 ห้ามจอดรถ ขวางทางเดินขึ้นลง หากฝ่าฝืนจะมีค่าปรับ 500 และโดนล็อกล้อ การจ่ายค่าไฟมีทั้งหมด 2 วิธี วิธีที่ 1 ให้ไปที่หน้าสำนักงานนิติบุคคลอาคาร 2 ชั้น 1 หน้าห้องจะมีตารางบิลค่าไฟของแต่ละห้องแบ่งออกเป็นตึกและชั้นหลังจากได้รับบิลค่าไฟแล้ว ให้เปิดสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร หรือแอปพลิเคชันของการไฟฟ้าแล้วทำการชำระเงิน การจ่ายค่าไฟ วิธีที่ 2 คือการจ่ายผ่านเซเว่น วิธีนี้จะเสียค่าธรรมเนียม 10 บาท โดยให้เรานั้นเดินทางไปที่เซเว่นหลังจากนั้นยื่นบิลค่าไฟให้พนักงาน และทำการจ่ายเงินค่าไฟเป็นอันเสร็จสิ้น วิธีการจ่ายค่าน้ำค่าส่วนกลางมีทั้งหมด 2 วิธี วิธีที่ 1 ให้เดินทางไปจ่ายด้วยตัวเองที่หน้าสำนักงานนิติบุคคลอาคาร 2 ชั้น 1 จากนั้นบอกกับทางนิติว่ามาขอจ่ายค่าน้ำค่าส่วนกลางครับ แล้วก็บอกเลขที่ห้องของเราจากนั้นทำการชำระเงิน วิธีที่ 2 คือการจ่ายผ่านไลน์ ให้เราทำการแอดไลน์นิติบุคคลบ้านเอื้ออาทรหัวหิน 3 โดยทำการแอด WRY 0814D หลังจากนั้นให้ทำการขอจ่ายค่าน้ำค่าส่วนกลาง พร้อมส่งเลขที่ห้องทำการชำระเงินหลังจากชำระเงินเสร็จแล้วจะได้รับใบเสร็จเป็นการยืนยันว่าชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ที่พวกผมรักกับยมออกมาพูด เพื่อจะทำให้ผู้พักอาศัยในบ้านเอื้ออาทรหัวหิน 3 มีกฎระเบียบที่ใช้อยู่ร่วมกันอย่างถูกต้องและมีระเบียบ ขอบคุณที่รับชมครับ